และตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับครูใหญ่ของเราครูดุ๊กพานุเดชนั่นเองนะคะ วันนี้ครูดุ๊กเขาจะมีคำแนะนำดีๆ มาฝาก สิบสอง นักล่าฝันก่อนที่พวกเขาจะเข้านอนกัน ไปดูกันสิคะว่าครูดุ๊กนั้นจะแอบเล่านิทานก่อนนอน หรือว่าจะร้องเพลงเห่กล่อม หรือว่าจะไม่ใช่ทั้งคู่อ้าอยากจะรู้กันเลยสิคะไปติดตามกันเลยค่ะ
ทีนี้ เดี๋ยวหยุดมือสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะยิ่งล่วงเลยกันเข้าไปนะครับวันนี้เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เจอนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคน นั่งและหันหน้ามาทางนี้นะครับหยุดมือสักครู่หนึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่ผ่านพ้นไปที่เชื่อว่าหลายๆคนคงจะมีโอกาสเรียนรู้บทเรียนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเราได้รู้ว่าเราจะฝึกฝนการใช้เสียงของเราด้วยวิธีการแบบไหนจากครูที่มาสอน voice training นะครับจาก Gen X นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆนะครับคุณครูฝากบอกไว้ว่าเทคนิคต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราต้องใช้และฝึกฝนมันถึงจะเกิดผลเพราะฉะนั้น ต้องหาเวลาในจังหวะที่ว่างในการที่จะฝึกเทคนิคเหล่านี้และจะทำให้ สิ่งที่เราติดขัดหรือโจทย์ต่างๆเนี่ยมันก็จะคลี่คลายนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมตรงนั้นนะครับเราได้มีโอกาสเรียนรู้วิธีการ move การใช้กล้ามเนื้อจากคลาสแดนซ์ของครูครูเป็ด ตรงนี้เนี่ยจะส่งผลต่อบุคลิกภาพของเรา นะครับแล้วก็จะทำให้เรารู้ว่าเราจะวางมือไม้จะยืนอย่างไรบนเวทีนะครับแล้วก็ ครูขวัญยังอยู่ตรงนี้เพิ่งสอนการตีความกันไปหมาดๆนะฮะไม่กล้าพูดมากครูขวัญดุไหม
ไม่ดุ
ไม่ดุนะ
ไม่ดุแต่เสียงดังครับ
ใช่ไหม
เบาๆหน่อย
นะครับ <laughs> เป็นไงช็อกไปเลยเอาละแต่เราได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วการร้องเพลงไม่ใช่แค่ร้องเท่ๆไม่ใช่แค่ขึ้นไป เต้นสวยๆอย่างเดียวจริงๆมันต้องมาปรับใช้ทั้งสามวิชาที่เราเรียนสิ่งที่ครูอยากจะแนะนำก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ผ่านกระบวนการเรียกว่าเรียนรู้การทดลองและการได้ใช้นะครับเราเนี่ย เรียนไปสักแต่เรียนหรือว่าเราได้เก็บเกี่ยวอะไรมาบ้างเพราะฉะนั้นก็จะถามว่า เราได้พบข้อดีข้อเสียของตัวเอง อย่างไรบ้างคนละข้อนะครับสั้นๆนะครับพี่หมายว่าไงครับ
ผมอาจจะตั้งใจน้อยไปก็ได้ครับ
อาจจะตั้งใจน้อยไป
อ่ะก็ยังยังยังมีติดเล่นบ้างนิดหน่อยแต่ว่าพอ พอ พอเห็นว่าเล่นกันหมดบ้านแล้วเนี่ย ผมก็จะคือผมก็จะกลับมาแบบ
จะเริ่มรู้สึก อ่าโอเค
เริ่มมาโฟกัส ที่จุดที่เรียนอยู่แล้วเลย
ครับ
ทุกตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ voice class ตั้งแต่ voice acting dancing คอมเมนต์เหมือนกันหมดเลยว่า เอ่อพัดขาด feeling ค่ะ
อืม
แล้วก็ ส่วนเรื่องทั่วๆไปก็คือ late
เลด
ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เลด ยิ้มด้วยแสดงว่ารู้ตัว
นิสัยส่วนตัววันนี้ที่แย่ก็คงเป็นเรื่องคำพูดมั้งฮะบางทีอาจจะยัง ยังปรับตัวไม่ได้กับ กับบางทีบางคำอะไรอย่างเงี้ยฮะมันอาจจะไม่สุภาพอะไรเงี้ยฮะก็พยายามอยู่ครับพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะดีขึ้น
น่าจะดีขึ้นนะครับ
ไม่มั่นใจตอนทำตอนคลาส acting ค่ะรู้สึกว่าทำได้ไม่ค่อยดี
รู้สึกทำได้ไม่ค่อยดี
ค่ะ
อืมคุณครูว่าไง
เพราะเราเรารู้สึกไม่มั่นใจ เราก็เลยไม่ปล่อยตัวเองให้ฟรีเต็มที่ ถ้าถ้าเราไม่แคร์ว่าจะมั่นใจหรือไม่แต่ concentrate อยู่กับสิ่งนั้นณขณะนั้นความรู้สึกตอนนั้น มันจะลืมไปเลยว่าอะไรคือความไม่มั่นใจ
ประเด็นสำคัญโอเป็นคนไม่ค่อยมีสมาธิไม่มีเลยขนาดเรียนเมื่อกี้ยังหลับเลย โอเป็นโอเป็นคนจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ตั้งแต่เด็กอะร้องต่อหน้ากระจกคนเดียวค่ะ แล้วอันนี้เป็นเวทีแรกของโอทำให้โอไม่ค่อย ไม่รู้ว่าเราจะต้องแสดงออกยังไง แล้วก็ เวลาที่โอจะมีจุดด้อยมากๆเลยเวลาโอต้องไปยืนต่อหน้าใครเยอะๆต้องไปโชว์ให้เขาดูขาโอสั่นตลอดเลย แล้วเวลาเวลาที่การที่โอจะก้าวขาไปข้างหน้ามันทำให้การก้าวของโอมันไม่มั่นใจ เพราะมันมันสั่นเราไม่รู้จะย่ำลงไปให้มันยังไงให้มันเต็ม
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เพราะว่าเราไปคิดว่ามีคน อยู่ข้างหน้าเราไปสมาธิผิดที่ นะครับทีนี้ลองแก้ไขโดยวิธีนี้ดูนะครับตัดความกังวลออกไปมีสมาธิกับสิ่งที่เราจะต้องทำและสื่อมันออกไปลักษณะนี้น่าจะช่วยได้และอีกข้อหนึ่งที่จะขอเตือนก็คือว่ามีครูเตือนเอาไว้เรื่องการขยับการใช้กราม เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่หัดพูดจาอ้าปากให้กว้างขึ้น
พัดมีความรู้สึกว่าคนมันรวมกันน่ะ ทั้งหมดอ่ะสิบสองคนน่ะ เราไม่เคยนอนกับใครที่แบบว่าจะเยอะกินอยู่อะไรพวกเนี้ย เยอะแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาดีพัดมีความสุข นั่นคือนั่นคือสิ่งที่พัดภูมิใจในวันนี้มากๆน้องๆอยู่ด้วยกันแบบว่า ดูแล take care กันไม่มีใครแบบว่าเห็นแก่ตัวเกี่ยงนั่นคือเรื่องที่มีความสุขในวันนี้
ดีมากเลยเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องปรบมือให้ทุกคนด้วยกัน
นั่นคือ พัดชอบในการที่ว่าอยู่กับคนหมู่มากแล้วเรามีความสุข
คิดว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับทุกคนยังมีพลังอยู่ยังมีแรงอยู่นะครับวันต่อๆมามันจะถดถอยลงไป สิ่งที่จะช่วยให้แรงที่ถดถอยลงไปเนี่ยมันกลับคืนมาก็คือกำลังใจ นะครับการไม่ท้อ แล้วก็ใจสู้ แล้วก็เป็นอย่างที่ครูเป็ดบอกก็คือว่าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ใครตื่นมาปวดกล้ามเนื้อต่างๆแล้วสู้ต่อไป ปวดอีกสองวันเท่านั้นก็หายแต่ถ้าเราปวดแล้วเราท้อเราแอบอู้ นะครับ ก็จะปวดอย่างนี้ไปเรื่อยๆสิ่งที่ทุกคนพูดตรงกันมากที่สุด ในเรื่องของข้อเสียของทุกคนก็คือเรื่องของสมาธิ สมาธิไม่ดีกันเลยสักคน และสมาธิเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆสุดยอดของการแสดง แล้วถ้าเราเป็นผู้ที่ไม่มีสมาธิ เราจะประสบความสำเร็จตรงนั้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้น มันต้องฝึก ตลอดเวลา นะครับที่เรามีอยู่ และ ต้องให้เกียรติคนอื่นโดยการไม่รบกวนสมาธิของคนอื่นถ้ามันทนไม่ไหวซนอยากเล่นจริงๆ ก็ walk out ออกไป แต่คิดว่าสมควรหรือเปล่าที่จะ walk out ก็ต้องคิดด้วย ได้ย้ำตั้งแต่ตอนเช้า ว่าเวลา มีค่ามากๆเพราะฉะนั้นเมื่อเช้าปัญหาที่เกิดขึ้นคือทุกคนไม่ได้เร่งรีบเพราะว่ายังไม่ได้ปรับตัวแต่พรุ่งนี้จะไม่มีข้อแก้ตัวในเรื่องนี้แล้ว
ทุกๆ ครั้งนะคะที่ครูดุ๊กภานุเดชนั้นออกมาให้คำแนะนำก็จะมีข้อคิดเตือนใจดีๆ มาฝากกันอยู่เสมอเลยค่ะ และแล้วเวลาที่ทุกๆคนโหยหารอคอยก็มาถึงนั่นก็คือการพักผ่อนนอนหลับนั่นเองนะคะ การพักผ่อนติดต่อกันเป็นคืนที่สองเนี่ยจะหลับกันทุกคนหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจค่ะ ด้วยสายตาอันปราดเปรียวดุจเหยี่ยว และรูปร่างอันอ้วน ไม่ใช่สิคะเรียกได้ว่าสายตาดีเหมือนนกฮูกก็แล้วกันนะคะ คอยสอดส่องทั้งวันทั้งคืน เรามีภาพเด็ดๆมาฝากกันค่ะดิฉันรับรอง
น้ำเย็นเหรอ นี่ยังพอ ไม่เย็นเย็นน้อย
อยากรู้คอร์ดอ่ะ ดูไม่เป็นคอร์ด
ใช่แล้วฮะ โอ้กินสองเลยเหรอ กินสองเลยเหรอกินเยอะจังเลย สุดอิ่มเลยมิวอ่ะ จะมีน้ำตา ด้วยตัวฉันเอง สักวันจะเป็น ดังฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้ ทุ่มเทกายใจ
เร็วๆเล่นไม่เป็นอ่ะเล่นคอร์ดเร็วๆไม่เป็นอ่ะ ต่อแล้วกันโยนให้
มีชื่อให้มันแล้วใช่ไหมเนี่ยชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
เยี่ยมชื่อน้องฟูฟูนามสกุลมีค่อยเขียน
โอ้โห
แซ่อยู่
เฮ้ย เฮ้ย ฝรั่งฝรั่งประกาศชื่อนี่ว่า
คิดถึงแม่
เอ้ยทำไมผ้าคีริ้วหายไปหมดเลย
ริบลี่ช่วยริบลี่ช่วยท่านได้
ทำไมจะเอาไปทำอะไร
คิดถึง
อยู่นี่ไงแขวนเนี่ย
คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนานเมื่อไรจะได้กลับ
กินกันเถอะ
แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง จากลูกน้อย ที่แม่ห่วงห่วง อยู่เมืองหลวงศรีวิไล ไกลบ้านเรา คิดถึงแม่ ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง เอา ที่ กอด ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่
โย่
ปลา
แอปเปิ้ลมียาฆ่าแมลง
แมลงเน่า
แมลงเน่า จะ เห็นแล้วอี
มียาฆ่าแมลงเน่า กินแล้วอี
กินแล้วอีก็คง
โอ้ยกินแล้วอี
บอ กินแล้วยี
กินแล้วอีก็คงไม่ดีไปไว้ใจ
ไว้ใจ
เคยกินผักกาดอยู่ไม่เคยกิน
พิซซ่าหากว่าลงท้อง
จะเป็น
อย่างไร
จะเป็นอย่างไร
เปิ้ลบอล
แอปเปิลไม่ใช่คนเมืองแอปเปิล
เขาไม่ใช่คนเมือง
แอปเปิลไม่ใช่คน
ไม่ใช่ผลไม้ไทย
พี่จะพูดอะไรไม่ออก
พี่จะพูดอะไร ไม่ออก
ก็
หาเรื่อง
ก็บอก มาก็บอกก็ไม่ได้ห่วง ห่วงอะไรมากมาย
เที่ยงคืนเหรอ คืออะไรไว้อะไรให้แล้วเนี่ย
เขียนเสร็จพอดีเลย
ดูสิครับฝนตกใหญ่เลยเคโรตั้งใจว่าจะออกมาปิกนิกสักหน่อยครับเด็กๆแต่ฝนดันมาตกตอนเนี้ย จริงๆหน้าฝนนี่ก็ดีนะครับกบอย่างเคโรเนี่ยชอบชอบแต่ว่าน่าจะตกเบาๆกว่านี้หน่อยอ่ะ โอ้ หิวแล้วสิ โชคดีนะที่เตรียมอาหารมาด้วยจะหมักซะให้เกลี้ยงเลย
มีใครอยู่ไหม ช่วยเปิดประตูหน่อย
อุ้ยมีคนมา
กล้วยกินอะไร
เดี๋ยวนะครับ
กินอะไรจะกิน
จะไปไหน เปิดรับคนอื่นเข้ามา
เอาเลยกินเลย
เดี๋ยวเขาก็แย่งอาหารนายกินหรอก
เอาเหลือมา
โอ้ยไม่หรอกมั้งใครก็ไม่รู้
คือจะให้ไปนอนใช่ไหม
กลับบ้าน บ้านบ้านบ้านแสนสุข
สวัสดีฉันชื่อเคโร
เร็วสิมัวแต่ชักช้าอะไรอยู่ตามจะมาทางนี้
ทางไหนล่ะทางไหน
ทางนี้
ทางนี้
สวัสดีฉันชื่อเคโร โอ้ทำไมไม่เห็นน่ะ
ทางนี้ ทางนี้ เหนื่อยจังเลย ฉันก็เหนื่อย แต่เดี๋ยวก็จะได้กลับบ้านแล้ว บ้าน บ้าน บ้านแสนสุข น้ำฝักบัวอุ่นๆ กับข้าวร้อนร้อนๆ
จะเป็นอาการอย่างตุ้ย ได้ดูหรอ เขาจะ ท้ายไม่อยากออกจากบ้าน
อ๋อวันสุดท้าย
เล่นจีนอยู่
ไม่ใช่พูดถึงอันนั้นมันรู้แล้ว
รู้แล้วพูดถึงการก็อยู่
ขอบคุณครับ
ครับ
ไม่เหมือนกัน
ขอโทษนะ
สองห้าครับพ่อแม่